พิ้งค์พลอยมาแล้ว เคลื่อนไหวชวนเจอ วันนี้แล้วกับพรีเซนเตอร์สาวคนสวยพิ้งค์พลอยปภาวดี ออกงานอีเวนต์ โดยล่าสุด ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านอินสตาแกรมของเพจบ้านเดี่ยวพิ้งค์พลอย หรือเพจบ้านพิ้งค์พลอยแฟมิลี่ ได้เคลื่อนไหวชวนแฟนๆ ไปเจอคนสวยพิ้งค์พลอยปภาวดี พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า เจอกันนะทุกคน สวยท้าแดดไปกับพิ้งค์พลอย วันนี้มาเจอกันนะคะ กับพรีเซนเตอร์คนสวย พิ้งค์พลอยปภาวดี กับยูเรนัสและพีช ยู วี Protection เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวก กันแดดคุณภาพสูงผลิตจากประเทศเกาหลีใต้ มาพร้อมการปกป้องแบบครบวงจร ทั้งจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี และแสงรังสีจากหน้าจอโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ วันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ บางกะปิชั้น จี สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา ใครคิดถึงก็มาเจอกันนะ และในขณะเดียวกันด้านนางเอกสาวคนสวยพิ้งค์พลอยปภาวดีก็ได้เคลื่อนไหว ไอ จี Story พิ้งค์พลอยอัปเดตระบุข้อความว่า วันนี้มาเจอกันนะคะ ใครอยู่ใกล้ก็สามารถไปเจอคนสวยพิ้งค์พลอยปภาวดีกันได้นะคะ รอชมค่ะวันนี้พิ้งค์พลอยจะมาในชุดลุคไหนกันนะ รอติดตามบรรยากาศกันได้เลยค่ะ กับงานอีเวนต์วันนี้ของพิ้งค์พลอยปภาวดีที่ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ บางกะปิค่ะ